นี่คือประเทศไทย อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเมืองหลวงของประเทศไทย นั่นคือกรุงเทพ พระมหานคร ที่มีประชากรอาศัยอยู่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ประมาณ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง คนแบบสำรวจนี้ยังไม่รวมถึงผู้ใช้แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ข้อมูลนี้สำรวจเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมืองหลวงของประเทศเป็นเมืองที่ใหญ่ และต้องการแรงงานเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากดังนั้น จึงมีประชากรทั่วประเทศมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงของประเทศเพื่อขายแรงงาน ให้มีชีวิตอยู่ดีกินดีบางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวัง เพราะในเมืองหลวงของประเทศมีค่าครองชีพสูงกว่าพื้นที่ใดๆ จึงทำให้ผู้ใช้แรงงานต้องดิ้นรนอย่างเต็มที่และประหยัดอย่างมาก
กรุงเทพยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ ที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจและเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแต่ละปีถนนคนเดินข้าวสารและถนนเยาวราชก็เป็นอีกพื้นที่ของชาวต่างชาตินิยมเดินเที่ยว วัดพระแก้วสนามหลวงก็เป็นที่ตรึงตราตรึงใจของนักท่องเที่ยวที่เข้าชมในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก และยังมีอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจและนี่ก็คือกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย
การเดินทางก็สะดวกสบายมีให้บริการจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือรถไฟลอยฟ้าหรือรถเมล์สาธารณะต่างๆ ก็มีให้นักท่องเที่ยวได้เลือกใช้บริการตามความต้องการของนักท่องเที่ยว ทางน้ำก็จะมีเรือโดยสารขนาดใหญ่ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกใช้เลือกสัมผัสชมทิวทัศน์ตามลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยารอบเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้กับความเป็นอยู่ของกรุงรัตนโกสินทร์ ที่มีบันทึกไว้ในหอประวัติศาสตร์มาตั้งแต่กรุงธนบุรียุคกรุงศรีอยุธยาและหวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย หากท่านใดชื่นชอบในการทำคลิปแบบนี้ช่วยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรอชมผลงานในครั้งต่อไปขอบคุณครับ